สวัสดีค่ะสะพานบุญรามอินทราวันนี้พามาดูตี่จู่เอี้ยะทองแท้ค่ะนำเบอร์ตามแคตตาล็อกคือเบอร์ 40 นะคะ เป็นรุ่นทองแท้เลยค่ะ เดี๋ยวพามาดูรายละเอียดงานกันนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าหลังคาไม้นะคะ ส่วนทองแท้เนี่ยจะติดตรงพวกเสาตรงมังกรนะคะ ตรงขอบประมาณนี้นะคะ แต่ว่าตรงหลังคาจะเป็นทาสีทองนะคะ ทองสลับแดง อาม่าอายุ 102 ปีมาซื้อที่หน้าร้านนะคะ แต่ก็ต้อง pre-order นะคะ เพราะว่าไม่มีของที่หน้าร้านนะคะ ใช้เวลาผลิตโดยประมาณ 10 วัน 12 วันประมาณนี้คร่าวๆนะคะ มีหลายรุ่นเลยค่ะ แล้วอาม่าก็เลือกเป็นรุ่นทองแท้ขนาดก็ 18 นิ้วครึ่งประมาณนี้นะคะ แล้วอาม่าก็เลือกอากงไว้ด้วยนะคะสำหรับอยู่ที่ศาลเจ้าที่ตี่จู่เอี้ยะ เดี๋ยวพามาดูรายละเอียดงานใกล้ๆกันนะคะ หน้ากว้างสินค้า 18 นิ้วครึ่ง ความลึก 16 นิ้วนะคะ ก็คือด้านหน้ากว้างตรงนี้นะคะ 18 นิ้วครึ่ง แต่ว่าท่านใด built-in อย่าลืมเผื่อพื้นที่เต็งหลังสองข้าง แบบนี้นะคะ พื้นที่เต็งหลังสองข้างด้วยนะคะ แล้วก็ความลึก 16 นิ้วนะคะ มีไฟตามนี้เลยนะคะ แล้วก็ติดไฟหยดน้ำด้วยนะคะ สวยงามกระพริบกระพริบแวบๆนะคะ ตรงด้านหลังของตี่จู่เอี้ยะจะเป็น ตัวกล่องไฟกดปุ่มเพื่อปรับได้นะคะ จะเอานิ่งเอาเต้นอย่างเงี้ยก็ได้นะคะสำหรับไฟ LED ไฟหยดน้ำนี้ค่ะ มาดูกันนะคะ ก็จะเป็นเบอร์นี้นะคะ เบอร์ 40A นะคะ เป็นเสามังกร แล้วก็มีม่านมังกร ข้างบนก็เป็นมังกรสองข้าง มีไฟสีแดงตรงกลางนะคะ โคมไฟที่ลูกค้าเลือกก็เป็นรุ่นนี้นะคะ เป็นเขาเรียกโคมเหลี่ยมนะคะ ก่อนส่งของเราก็ลองไฟให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ ลองวางของให้ ลูกค้าดูนะคะ ตามนี้ค่ะ ประมาณนี้นะ ปรับเปลี่ยนเพิ่มลดได้นะคะ อย่างถ้ารู้สึกอากงถูก ธูปเทียนบังหน้านะคะ ก็เสริมฐานอากงเข้าไปข้างล่าง รองไปแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้อากงดูสูงขึ้นมานะคะ แล้วก็ชัดเจนขึ้นเวลาปักธูปไม่โดนบังค่ะ ตัวอย่างก็วางให้ดูตามนี้นะคะ ปรับเปลี่ยนได้ เดี๋ยวนี้เขามีชุดเซตแบบใส่กล่องแล้วนะคะ มีแจกันกระถางธูปเชิงเทียนค่ะ และลูกค้าก็ซื้อไปเผื่อเพิ่มเติมนะคะ บางทีไม่ได้อยากจุดธูปอย่างเงี้ยนะคะ ก็ใช้เป็นพวกใส่ถ่านก็ได้นะคะ เป็นรุ่นไฟ แบบ LED ใส่ถ่านนะคะ มีหลายรุ่นเลยดูเพิ่มเติมที่หน้าเว็บไซต์ร้านได้นะคะ ท่านใดสนใจสินค้าก็ทักสอบถามกันได้เลยนะคะ ร้านสะพานบุญอยู่ริมถนนใหญ่เลยนะคะ ติดรถไฟฟ้าสายสีชมพูค่ะ เบอร์โทรร้าน 089-689-1465 ค่ะ ราคาสินค้าทั้งร้านทุกชิ้นดูที่หน้าเว็บไซต์ร้านได้เลยนะคะ www.saphanboon109.com ค่ะ ส่วนการสั่งซื้อหรือสอบถามเพิ่มเติมทักกันที่ LINE ร้านนะคะ แอปสีเขียวนะคะ @saphanboon109 ค่ะ แต่ว่าสินค้าช่วงนี้ทองราคาตลาดทองมันสูงนะคะ ดังนั้นเนี่ยจะไม่ได้ลงราคาทองแท้ไว้นะคะ ลงแต่ทองเค ถ้าใครต้องการทองแท้ก็สอบถามกันอีกทีแล้วกันนะคะ เพราะโรงงานก็ไม่ได้ลงราคาไว้เขาให้สอบถามเป็นรอบๆ เพราะว่าตลาด ทองแท้ตอนนี้ราคามันสูงมากเลยค่ะ ท่านไหนต้องการทองแท้ทักกันอีกทีได้นะคะ ขอขอบพระคุณทุกการติดตามและการรับชมคลิปวิดีโอจากร้านสะพานบุญด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ถ้ามีสินค้ามาใหม่นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะถ่ายให้รับชมอีกเช่นเคยนะคะ ช่วงนี้ออเดอร์เริ่มเยอะแล้วนะคะ ใครสนใจก็สั่งกันได้เลยนะคะ วันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ
ขนาดให้ดูนะคะ กว้าง 18 ครึ่งนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ความลึกนะคะ 16 นิ้วค่ะ โอเค ความสูง ก็มันเกิน 24 นะคะ โอเคตรงนี้ค่ะ